มีคมครับ น้องหมิงป่าเร็วเร็วไปเดินเร็ว ดูต้นไม้ หมิงเดินดูรอบบ้านครับเดินไปทางไหน นำเข้าไปก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเดินสำรวจตรงนี้ก่อน เดินขึ้นไปดู ชอบน้องหมิงชอบระวังล้ม ล้มจนได้ ลุกขึ้นใหม่ครับล้มเร็วลุก ตรงนี้ไม่ไปตรงโน้นมาทางนี้ ไล่นกพิราบเลย <laughs> นกพิราบมานกพิราบมาสองตัวละ นก น้องหมิงมาทางนี้ครับน้องหมิง เดินไปพื้นที่ไปดูต้นไม้หลังบ้านป่ะ นั้นต้นหนามเช้าเว่ย ล้นอีกแล้วลื่นต้องลงตรงโน้นอันนี้มันลื่นถลำ ลื่นถลำ เดี๋ยวก่อนน้องหมิงรอพ่อก่อนนี่รถพี่จีนะรถพี่จีครับเอานะ น้องหมิงมาทางนี้ครับมาทางนี้มาทางนี้น้องหมิง น้องหมิง จีล้มนะ หมิง ไป ไม่ได้ไปครับไปหลังบ้านครับไม่ได้เข้าป่าไปหลังบ้านป่ะเร็ว น้องหมิงเดินพาไปครับ น้องหมิงเดินพาไปนี่รถเฮียจีครับ น้องหมิงพาไปครับไปดูไม้แขวนไปเร็วไปดูไม้แขวน ไปดูไม้แขวนเร็ว น้องหมิงดูนี่ก่อนดูของพี่โตดูพี่โต เนี่ยยังไม่เอาของเครื่องออกกำลังกายมาเต็มรูม เอามาใส่จะสวยเป็นห้องออกกำลังกายพี่โต้ พ่อจะได้ไม่แอบออกกำลังกายด้วยน้องหมิงรอก่อนครับ น้องหมิงบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยขนไปที่ห้องพี่โต้นะไปน้องก่อนไปดูกุ้งกิ้งก่อน ดูกุ้งกิ้งก่อนครับ กุ้งกิ้งก่อนครับ ไหนวันนี้พ่อไม่ได้ซักผ้านะแต่ผ้าพี่โต้ ว่าน้องหมิงไหนกุ้งกิ้งวันนี้ไม่มีลมมีลมหน่อยๆอ่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไหนไหนรูปลิงมายืนชี้ใหม่ ไหนไหน อ๋ออันนี้อ๋อนี่อันใหม่ละ นี่อันใหม่ละอันนี้ตัวอะไรกระรอกใช่ป่ะ กระรอกแล้วมาดูนี่อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไรนี่ อันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไรครับ โอเคอันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไร โอเคแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ตัวอะไร โอเคอันนี้ล่ะตัวนี้ล่ะตัวนี้อะไรเนี่ย ไก่อะ น้องหมิงชอบตัวแขวนน้องหมิงชอบตัวแขวนมากๆเวลาไปที่ร้านตัวแขวนจะซื้อมาอย่างน้อย1 ถึง 2 อันตอนนี้ มีตัวแขวนทั้งหมด5ตัวละแขวนที่ต้นขจรเนาะ น้องหมิงชอบเสียงมันแล้วก็ชอบ มันสวยเป็นไอ้เขาเรียกอะไร เป็น toy tree เป็นไอ้ไม้แขวน ไม้ประดับไม้แขวนที่แบบทำเป็นรูปตุ๊กตา เป็นรูปสัตว์มงคล เป็นรูปตุ๊กตามงคลเก่ง ปัดโดนด้วย ระวังนะ ระวังตรงนั้นนะ ระวังนะ จะปัดใช่ไหม พ่ออุ้มล่ะ พ่ออุ้มปัดป่ะ อุ้มปัดอันนี้ ไม่ต้องอุ้มมาเก่งจัง เก่งจัง เก่งจัง ขึ้นมา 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 ไปตรงนั้น เหยียบตรงนั้นไม่เอา ขึ้นมา มาดูใหม่ ใหม่ๆ บอกถูกทุกตัวเลย ชอบไอ้ตัวต้นไม้ ไม้ประดับ ไม้มงคลเนี่ย ชอบที่มันเป็นทอยอะ เป็นของเล่นเด็กไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ อันนี้ปลาคอฮอก ปลาคอฮอก บินไปทางนู้น แมงแมลงอะไรอยู่ พ่ออุ้ม พ่ออุ้มแล้วก็ปัด อุ้ม เดี๋ยวก่อน เอาปัดเอง เอาปัดเอง ปัดโดน ปัดแล้ว ปัดโดนแล้ว อันนั้นมันไม่มีปัดลูก อันนั้นไม่มี อันนี้ตัวกระรอกเนาะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย กระรอก กระรอก แต่เนี่ยตัวหนูหรือกระรอกเนี่ย กระรอกเนี่ย นี่ไง น่ารักนี่ อันนี้ตัวลิงนี่ ไหนดู มาที่ มาชี้ตัวลิงพ่อดูสิ อันนี้ลิงใช่ไหม เอามาชี้ ชี้ถูกหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ตัวอะไร ตัวลิงเนี่ย อันนี้ลิง อันนี้ตัวไก่ น้องหมิงชอบไก่ จะปัด น้องหมิง อันนี้ตัวเสือ น้องหมิง นี่เสือเนาะ น้องหมิงเนาะ สวย อันนี้ตัวหมู pig หมู อันนี้ M monkey ลิง ป่ามาไกลๆ นี่ยืนดูไกลๆ ทางนี้ ทางนี้ น้องหมิง มานี่ครับ มานี่ครับ มาดู ยืนตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลย ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้เลย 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 แล้วก็ชี้ ชี้ ชี้ ไก่ ลิง ลิง กระรอก เสือ หมู หมู กระรอก เสือ หมู พ่อใส่แว่นตามาด้วย มองไม่ชัด ใส่แว่นตามาด้วย ชอบ เวลาไปก็จะซื้อมาตัวหนึ่งสองตัวประจำเลย ถ้ามีลมมันก็จะเสียงดัง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่มันมาแผ่วๆ บาย น้องหมิงพอยังครับ น้องหมิงพอยัง ตบมือให้ตัวเองอ่ะป่ะ กลับแล้วครับ เรากลับแล้วครับ เดินกลับข้างหลัง วิ่ง อย่าวิ่งสิ เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวสะดุดแล้วล้ม ตรงไป ตลอดตรงนี้ระวังเลย ยังจัดอะไรไม่เป็นระเบียบ จัดห้องพี่โต้งเสร็จแล้วเข้า สวย น้องหมิงจะปีนนี่ไหม จะปีนตัวปั่นนี่ไหม ไม่เล่นน้ำครับ เดี๋ยวลื่น ลื่นล้ม เดี๋ยวลื่นล้ม ไป อันนี้ขยะเขายังไม่ทิ้งเลย เดี๋ยวต้องไปรับแเดี๋ยวค่อยหิ้วไปทิ้ง ทาสีใหม่นะ นี่อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายเครื่องเล่นเวทของพี่โต้พี่โต้ชอบออกกำลังกาย ยังไม่ได้จัดมีลู่วิ่งอีกตัวหนึ่ง ไปน้องหมิงวิ่งไปโน่นเลย หันมา bye bye ด้วยครับน้องหมิง ระวังล้มนะต้องขึ้นข้างๆไม่ล้มละตรงนี้ ไม่ละอันนี้ของมีคมไม่เล่นครับของมีคม ไม่คราวหลังเล่นได้ ไม่ตีเลยนะ โดนนะ วิทย์นะวิทย์นะตรงนั้นมีอะไรนะ ไม่ลงนะไม่ลงนะ เดินไปที่ต้นมะม่วงสิดูต้นมะม่วงสิ มะม่วงลูกโตยังไปดูมะม่วงไป มะม่วงลูกโตแล้ว กุ้งกิ้งนะบ้านนี่ไม่แกว่งนะนี่ไงน้องนี่น้องหมิงนี่รูปอะไรเนี่ยพระหญิงแขวนเนี่ย นี่ไงมันเป็นรูปน้ำเต้าพระหญิงนี่มันเป็น นี่น้ำเต้าของจีนนะ นะ ชอบฟังเสียงจังเลยฟังแล้วมันเย็นสบายใจ เหมือนวัดเนาะ มะม่วงกำลังขึ้นเลยน้องหมิง มะม่วงกำลังขึ้นเลยหลายลูกเลยดูมะม่วง มะม่วงพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละ ขึ้นลูกเลย ในสวนเต็มไปหมดเลยมะม่วง วันนี้ช่างไม่มาเนาะ น้องหมิงกวาดบ้านเหรอโอเค นั่งนี้นะนั่งนี้ดูน้องหมิงกวาดบ้านนะ ไม่มียุงตรงนี้ร่มรื่นเนาะไม่มียุงวันนี้ไม่มีเลยหนาว สบายเอาเสียบมาปูตรงนั้น สบายน้องหมิง8 นาทีแล้วอะ จะนานเกินไปน้องหมิงหันมา bye bye ก่อนครับ น้องหมิง หมิง bye bye ครับวันไหนโซนไม่ bye bye เลย bye bye เก่งจังเลย นะ เอาปิดคลิปนะน้องหมิง น้องหมิงครับ ครับสิครับ รถมานะ